Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little
สวัสดีครับ Fortuner Legender แต่งยังไงให้ดุให้หล่อและสวยนะครับ หล่อลงตัวแบบนี้ติดตามได้นะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นล้อ VFX01 นะครับ สี Black หรือสีดำเงานะครับ จากค่าย Wake Wheel ขนาด 20 กว้าง 9 นิ้ว Offset บวก 15 นะครับ รัดด้วยยางเดิม Dunlop PT 3A นะครับ ตัวนี้ขนาดไซส์ยาง 265 50 20 ได้ความนุ่มเงียบของดอกยางเดิมนะครับ แล้วก็ความหล่อสปอร์ตของล้อค่าย Wake VFX01 นะครับ หลังจากเปลี่ยนแม็กไปแล้ว ลูกค้ายังไม่โอเคกับความสูงมากเท่าที่ควร ก็เลยขอตัดขาหน่อยนะครับ ก็จัดชุดโช้ค Profender Queen Series หลัง Piggyback นะครับ พร้อมอุปกรณ์โหลดทุกอย่างนะครับ เช่น สปริงหลังโหลด แล้วก็ปีกนกปรับองศาลูกหมากกันโคลงหน้าหลัง ถือว่าเป็น full set ในรุ่น Queen Series หลัง Piggyback สิ่งที่ได้ออกมาก็จะหล่อตามภาพนี้เลยครับ